จะพาไปติดตามเรื่องของตัวระดับน้ำโขงที่จังหวัดหนองคายกันครับ โดยน้ำโขงที่หนองคายนะครับขึ้นสูงอีกรอบนะครับ วันนี้วันเดียวขึ้นสูงถึง 130 เซนติเมตรจนใกล้จะถึงระดับวิกฤตแล้วนะครับ และยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เทศบาลเมืองหนองคายเนี่ยเร่งนำบิ๊กแบ็กมาทำเป็นพนังกั้นน้ำโขงให้แล้วเสร็จระยะทางกว่า 4 กิโลเมตร เพื่อรับมือกับน้ำโขงที่เอ่อล้นตลิ่งครับ ช่วงเช้าวันนี้นะครับระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดหนองคาย มีระดับสูงขึ้นนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยล่าสุดเนี่ยวัดที่สวนอุทกวิทยาหนองคายกรมทรัพยากรน้ำมีระดับอยู่ที่ 11 เซนติเมตรขออภัยครับ มีระดับอยู่ที่ 11 เมตร 62 เซนติเมตรเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของเมื่อวานนี้นะครับถึง 130 เซนติเมตรต่ำกว่าระดับวิกฤตเพียง 58 เซนติเมตรและยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอีกนะครับเนื่องจากระดับน้ำทางตอนเหนือคือที่สถานีเชียงคานวันนี้เนี่ยเพิ่มขึ้น 80 เซนติเมตรจึงต้องมีการติดตามสถานการณ์น้ำโขงอย่างใกล้ชิดและมีการแจ้งเตือนประชาชนอย่างต่อเนื่องครับ